สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการใช้งานเหรียญ MVP Coin นะครับในการจองรถบ้าน MV Caravan นะครับซึ่งขั้นตอนก็ไม่ยากเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คลิกเข้าไปที่ mvp coin dot com ก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่หน้าเว็บอย่างเป็นทางการของ MVP Coin นะครับ จากนั้นให้เลื่อนลงมานะครับ เราก็จะเห็นกับบริการต่างๆ ที่เราสามารถใช้เหรียญ MVP Coin นะครับในการซื้อแล้วก็ใช้งานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองมาจองรถบ้านกันดูนะครับ คลิกเข้าไปที่ MV Caravan เลยครับ พอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่ตั้งของรถ MV Caravan นะครับ ว่าตั้งที่ไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นอเวหัวหินนะครับ บ้านนากาแฟที่ราชบุรีนะครับ จากนั้นเราเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะจองที่ไหนนะครับ สมมติว่าเราจะจองที่ บ้านนาบ้านนากาแฟที่ราชบุรีนะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะฮะ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าจอของ mvcaravan dot com นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเข้าสู่หน้าจอ จองรถบ้าน MV Caravan ได้ที่ mvcaravan dot com โดยตรงได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่าอยู่ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ จากนั้นเราก็กดจองที่พักได้เลย นะครับ พอกดจองที่พักแล้วเนี่ยก็จะมีรายละเอียดนะครับว่าเราสามารถจองได้วันไหนบ้างนะครับ คืนเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เป็นเงินบาทก่อนนะครับ เเราสมมติว่าเราจะเข้าจองวันเข้าพักวันที่ สิบแปด นะครับ เช็คเอาท์วันที่ สิบเก้า นะฮะ จากนั้นเรากดจองที่พักนะครับ พอกดจองที่พักแล้วเนี่ยก็จะมีรายละเอียดข้อมูลการจองของเรานะครับ เช็คอินวันที่ สิบแปด เช็คเอาท์วันที่ สิบเก้า นะครับ ราคาทั้งหมด สามพัน บาท นะฮะ จากนั้นกด proceed to check out นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องใส่รายละเอียดต่างๆของของเราเองนะครับ ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ที่อยู่นะฮะ เบอร์โทรศัพท์ อีเมลติดต่อกลับ นะครับ แล้วก็ รายละเอียดการจองของเรานะครับ ก็จะอยู่ด้านขวานะครับ เช็คอินวันไหน เช็คเอาท์วันไหนนะครับ รายละเอียดจำนวนเงินเท่าไหร่ สามพัน บาทนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ เราคลิกตรงตรงนี้เลยนะครับ Token Transfer นะครับ แล้วก็ Place Order ได้เลย จากนั้นรอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอ Check Out นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของเราที่เราจองไปแล้วนะครับ ทั้งหมด สามพัน บาท แต่เราใช้ วิธีการจ่ายเงินเป็น Token Transfer นะครับ โอเค ตรงนี้ขั้นตอนการชำระเงินด้วยเหรียญ เอ็ม พี MVP Coin นะครับ ให้สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับ เป็นจำนวน ห้าพัน MVP Coin นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา ใช้โทรศัพท์มือถือสแกนดูนะครับ โอเค หลังจากที่เรายืนยันการจองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการโอนเหรียญ MVP Coin นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ควรจะทำสำเร็จภายใน สามสิบ นาทีนะครับ จากนั้นเราเอ่อเราเปิด MetaMask Wallet เสร็จเรียบร้อยเนี่ย กด Send เลยนะครับ พอกด Send แล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่หน้าจอการโอนเหรียญนะครับ ให้คลิกที่ปุ่มสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ สแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วกด next ไปได้เลยนะฮะ พอกด next แล้วเนี่ยให้เราเลือกเป็นเหรียญ MVP นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเหรียญที่เข้าไปนะครับ กด next ครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอยืนยันการโอนเหรียญนะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมเป็นเหรียญครับด้วยนะฮะ ก็กด send ต่อไปได้เลยครับ พอกด send แล้วเนี่ยรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราก็เข้าไปที่เหรียญ MVP Coin อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้าไปที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกตรงที่คลิกตรงที่เราทำการโอนเหรียญไปนะครับ เมื่อกี้นะฮะ ก็จะมีรายละเอียดการโอนเหรียญนะครับ แล้วก็กด View on วี เค ซี Scan อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีรายละเอียดการโอนเหรียญของเรานะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นหลักฐานการโอนเหรียญเพื่อที่จะ confirm กับเจ้าหน้าที่ของ MVP Caravan นะครับ ให้เราแคปหน้าจอตรงนี้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็นำภาพที่เราแคปหน้าจอเนี่ยส่งไปที่ Inbox ของเพจ MVP MVP Caravan นะครับ ก็เป็นการขั้นเป็นขั้นตอนการยืนยันนะครับ การจองแล้วก็การโอนเหรียญนะครับ แล้วก็ต่อจากนี้เราก็สามารถเข้าไปพักตามที่เราจองได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ